สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม วันนี้ วันเสาร์ที่ 13 กันยายน 68 ครับผม หลายวันแล้วหลายมื้อแล้วพี่น้องหลายวันแล้วที่ผมปรับดินตรงนี้แล้วก็จะทำเป็นห้องนอน แล้วก็ไปซื้อ อุปกรณ์ การทำห้องน้ำหินอิฐหินปูนทราย เนี่ยอิฐหินปูนทรายมา วางไว้ เกะกะทางเข้าห้องน้ำเลย รกไปหมดก็เลย มันทำหลายอย่างเนาะมันทำหลายอย่าง ก็เลยมันช้าไปนิดหนึ่ง ซึ่งผมก็พยายามทำให้เร็วแล้วล่ะแต่ว่า ผมก็ทำวันละนิดหน่อยมันเหนื่อยก็พักมันเหนื่อยก็พักเพราะว่าเราอายุมากแล้ว เราก็ไม่จ้างใครแล้วก็ทำแบบประคองตัวเองด้วยครับผม วันนี้หลังจากที่ เอางัวไปเลี้ยงแล้วปล่อยงัวไปแล้วก็ คิดว่าจะมาปูไวเมดครับเพราะว่าดินก็ปรับสภาพพอแค่นี้แหละ เพราะว่าถ้านานไป ตรงนี้มันเกะกะหมดเลยผมเดินไม่ได้ครับ จะลองมาปูไวเมดทิ้งไว้แล้วก็ รดน้ำ แล้วก็เตรียมผสมปูนผสม เทในครั้งต่อไปครับผมมาเลย เหล็กยาวเกินหรือเปล่า ผมสั่งมา5 เมตร สั่งมา5 เมตร ผมวัดพื้นที่ผิดหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันยาวกว่า น่าจะดึงไปทางนู้นหน่อย เหล็กยาวกว่านิดนึงครับผม โอเค แค่นี้ก่อน ผมสั่งมา 5 เมตร แต่ว่าที่มันอาจจะไม่ถึง 5 เมตรดี เหล็กมันก็เลยยาวกว่านิดนึง เพราะว่าตรงนี้ผมเอาออกไปน้อยนิดนึง เพราะว่าให้มันเสมอกับตัวเก่า ให้มันเสมอกับตัวเดิมตรงนั้น ไม่อยากเอาให้มันเตลิดกันไปเนาะ ก็เลยเอาแค่นี้แหละ ไม่ได้เอาไปมากมันเปลืองปูนครับผม ที่จริงมันน่าจะเอาออกไปถึงนู่นแหละ แต่ว่าไปวัดจากตัวนั้นมามันได้แค่นี้ เดี๋ยวจะลองยื่นตัวนี้ออกไปอีกนิดนึงก็พอ เอาแค่นี้ โอเค เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวทำงานต่อไป เพราะว่าทำงานคนเดียวครับ ค่อยๆทำไป อย่าเร่งหลาย เพราะมันคนเดียวพี่น้อง ผมคนเดียวผมทำอะไรผมชอบทำคนเดียว ก็สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปผมมันจะยาวนิดหนึ่ง ผมไม่มีสาระอะไร บางทีผมชอบพูดยาวๆ เพราะว่าความรู้มีไม่มี แต่ว่ายังถ่ายทอดไม่เก่ง ถ่ายทอดไม่เป็น ชอบแต่ถ่ายทอดวิถีชีวิตให้เพื่อนๆได้รับรู้รับชมเนาะ เป็นการฝึกตัวเองไปด้วย เพราะว่าไม่ใช่คนเรียนสูงครับ เวลาพูดเวลาอะไรก็มันจะไม่มีหลักเกณฑ์ ไม่มีหลักการอะไรมากมาย แต่ว่าก็ดีกว่าไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำอะไรเลย เพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นคนจบป.6 แบบผมอะ จบป.6 ม.3 แบบผมอะ หรือว่าจบสูงกว่านี้ก็ช่าง แต่ว่าที่ไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำคลิป ก็หวังว่าจะเป็นแรงผลักดันนะครับเนาะ เห็นหน้าผมจืดๆจลอจลอก็หวังว่าจะเป็นแรงผลักดันเพื่อนๆที่เก่งกว่าผม มีความรู้สูงกว่าผม สามารถทำได้ ส่วนผมก็ยังอยู่ในช่วงฝึกตัวพัฒนาตัวเองครับผม สวัสดีครับ